ขอความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแก่นักชมคลิปทั้งหลาย โดยทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ นับจากนี้ไปก็เป็น ตอนที่ 73 จะตอนไหนๆ ก็เป็นคุณงามความดีทั้งนั้น ทุกวันนี้ร่างกายของมนุษย์ มีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอ สภาพจิตใจ สภาพร่างกาย ยุคนี้คือยุคของความวุ่นวาย ของมนุษย์ ท่านจงจำประวัติศาสตร์ ของโรคภัยไข้เจ็บ และของโลกไว้ ประเทศพม่า วุ่นวายก็จริง แต่ประเทศไทยของเรา วุ่นวายทั้งการเมือง วุ่นวายทั้งโรคภัยไข้เจ็บ ตอนนี้โควิด -19 เขาเริ่มจะมีอานุภาพที่จะทำลายล้างมนุษยชาติ โดยประเทศ ที่มีความ ที่จะทำให้โรค โควิด -19 มีความรุนแรงขึ้น ก็คืออินเดีย อินเดียคือสายพันธุ์ที่น่ากลัวมาก ไม่รู้ว่าวัคซีน จะเอาอยู่ไหม วัคซีนไหนๆ ก็ไม่เท่าซีโนฟาร์ม ดังนั้นขอฝากซีโนฟาร์มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ของคนไทยและคนทั่วโลก จะวัดได้จากที่ไหน วัดได้จากความรู้สึกดีๆ ที่มองเห็นการรับวัคซีน บริษัท ห้างร้านหรือผู้ ที่นำวัคซีนมา ก็ขอฝากซีโนฟาร์มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แม้ว่ามันจะแพงขนาดไหนก็ต้องสั่งมา ช่วงนี้คือช่วงวาระ แห่งชาติแห่งโลกก็ว่าได้ ทุกคนอย่าประมาทมันยิ่งกว่าโรคหา โรคหาตั้งแต่ก่อน มันเกิดขึ้น มันก็เป็นหย่อมๆ แต่นี้มันระบาดไปทั่วโลก ประเทศไทยของเราน่าจับตามาก ในเรื่องของวัคซีนก็ดี ในเรื่องของการเมืองก็ดี ในเรื่องของผู้ติดเชื้อก็ดี ตอนนี้ผู้ติดเชื้อเริ่มทวีคูณขึ้นอย่างน่ากลัว ขอฮีโร่ ผู้รู้ ในเรื่องราวต่างๆของวัคซีน หรือผู้ที่จะ กำจัดโควิด -19 ได้อย่างรวดเร็ว จงมาช่วยประเทศไทย เพราะตอนนี้โรคที่น่ากลัวที่สุดคือโควิด -19 ไม่ใช่เศรษฐกิจ ไม่ใช่งบประมาณ ไม่ใช่นายกรัฐมนตรี หรือไม่ใช่โจร ไม่ใช่ไหนๆ แต่เป็นโรค ตอนนี้โควิด -19 เริ่มมีสายพันธุ์ใหม่ๆ สายพันธุ์ที่น่าจับตาและน่ากลัวที่สุดคือของอินเดีย ไม่ใช่จีน ไม่ใช่ไทย ไม่ใช่ทางยุโรป เมื่อหมดหน้าฝน มันก็จะเป็นหน้าหนาว หน้าหนาวทุกคนจะตกอยู่ในภวังค์ของโควิด -19 อีกครั้งหนึ่ง เมื่อคุณไม่กำจัดตอนที่มันร้อนๆอยู่ ดังนั้นโควิด -19 เขาจะตายในอุณหภูมิ 60 องศาตอนนี้ ถ้า 60 องศาเซลเซียสคนตายแน่ จะทำอย่างไร เมื่อตายแล้วรีบเอาไปเผาในอุณหภูมิที่ร้อยขึ้น ดังนั้นโควิด -19 จะตายไปกับศพนั้นก็ใช่ แต่ถ้ากลิ่นควันหรือกลิ่นแรกที่มันขึ้นไป ยังไม่ได้อุณหภูมิ100 องศาก็คงจะแพร่ระบาดไปอีก ดังนั้นการที่ให้ควันไฟยังไม่ให้พวยพุ่งขึ้นไป แต่ให้ฆ่าเชื้อก่อนค่อยปล่อยควันขึ้นไป ก็คงจะถูกต้อง ในเมรุในที่เผาก็ดี แต่คงเป็นไปไม่ได้ที่จะไปปิดไปกั้นอย่างนั้น แต่ถ้าทำอย่างตั้งใจ พวกคุณก็คงทำได้ อย่าทำเป็นเล่น อย่าเอาชีวิตคนมาล้อเล่น ในเรื่องของความตาย ถ้าไม่ตายเพราะโควิด -19 ก็จะตายเพราะอดอยากปากแห้งนั้นก็ใช่ แต่มันเป็นคำพูดเฉยๆ แต่ที่จะตายจริงๆ คุณห้ามออกจากบ้าน ช่วงนี้ล็อกดาวน์ตัวเองไม่ต้องให้รัฐบาลล็อกดาวน์ และหน้ากากอนามัยก็ควรมี งดการไปเที่ยว งดการจัดงานรื่นเริงต่างๆ ช่วยตัวเองช่วยรัฐบาล ไม่มัวแต่มาโทษกัน ซีโนฟาร์มจะช่วยพวกคุณตอนนี้ แต่ถ้าปล่อยไปจนถึงหน้าหนาว ซีโนฟาร์มก็คงจะเอาไม่อยู่ ดังนั้นวาระแห่งชาติก็คือการฉีดวัคซีนให้รวดเร็วที่สุด กระชาย หรือว่าฟ้าทลายโจร สายพันธุ์อินเดียเอาไม่อยู่ ดูจาก ปริมาณของคนติดเชื้อ ถ้ากระจายเอาอยู่ ก็คงคนติดเชื้อก็คงไม่มาก เพราะว่าสื่อออนไลน์ เขาเผยแพร่กระจาย เผยแพร่ฟ้าทลายโจร คนที่ ไม่ติดเชื้อโดยกระจายคุณก็อย่าประมาท ตอนนี้คุณไปลงรายชื่อที่จะรับวัคซีนได้แล้ว ซีโนฟาร์มดีที่สุดในสายตาของอาตมา ดังนั้นพวกคุณมีเงินมีงบประมาณ มีอำนาจ หรือผู้ร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ก็สั่งมาก่อนแล้วค่อยไปเก็บเงินกับรัฐบาลก็ยังได้ ดังนั้นตอนนี้ห้าม โทษใครๆ แต่มาช่วยกัน คนที่ตายไปก็คือบทเรียนของพวกเรา ดังนั้นขอฝากคลิปนี้ไปยังหน่วยงานต่างๆ ผู้ที่อันตรายที่สุดคือผู้ที่เก็บศพ ของผู้ติดเชื้อโควิด -19 แอลกอฮอล์เจลล้างมือ หน้ากากอนามัยให้เต็มพร้อมอย่าประมาทการ์ดอย่าตก ตอนนี้เป็นวาระแห่งโลก โรคโควิด -19 คือประวัติศาสตร์ของชาวโลก ที่จะต้องจดจำว่า สิ่งเหล่านี้มันมาจากไหน เป็นคนทำหรือเกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือเป็นพาหะของสัตว์ มันก็คงเป็นปัญหา ที่เราจะต้องถกเถียงกัน และนำมาคิดว่า ทำไมกลุ่มแก๊สมันจึงทำลายระบบปอดระบบประสาทได้ไวนัก เพราะอะไร ชาวโลกชาวยุโรปชาวอเมริกา ใต้เหนือคุณก็อย่าประมาท ยูโนขอให้คุณเข้าใจในเรื่องราวต่างๆ ตอนนี้น่ากลัวมาก ในเรื่องของ โควิด -19 วัคซีนที่จะช่วยผู้คุณได้ดี คือซีโนฟาร์มขอฝากซีโนฟาร์ม ไว้ในอ้อมอกของพวกเราขอคุณงามความดีคุณพระศรีรัตนตรัย ในสากลโลกนี้ทั่วโลกรอบครอบจักรวาลนี้จงมาปกปักรักษา พวกชาวโลกขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 ด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ